สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo V สิบห้า นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องกันนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอ วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสี่ นะคะ ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ สัญญาณซิม สัญญาณซิมขึ้นสามขีดนะคะ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ บลูทูธ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนนิ้ว สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ อันนี้แฟลช ใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เลนส์กล้องหลังลูกค้าแตกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสีลอกนะคะ นี่นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปเช็คลำโพงบนจะเจอลำโพงล่างนะคะ
สักครู่นะคะ iPhone X เปลี่ยนหน้าจอใช่ไหมคะ
ลำโพงบนได้ยินนะคะ เซ็นเซอร์ตอนหูดับนะคะ ต่อไปลำโพงล่าง
ชวนผู้ประกันตนและนายจ้าง ลงทะเบียนเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม
ราคาเปลี่ยนหน้าจออยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อย
ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท
ก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงคือประกันจะให้สองเดือนค่ะ
เอสเอส โอ ดอทจี โอดอททีเอช
ใช้งานได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เอ่อ